สวัสดีสาวก พับจี ทุกคน พบกับข่าวสั้น พับจี แบบสับ ฉบับวันที่ สิบสอง กันยายน ข่าวแรก อัปเดตความพร้อมผู้เล่นและโค้ชทีมชาติไทยก่อนลุยศึก พี เอ็น ซี สองพันยี่สิบสาม โดยในวันนี้เรามีบทสัมภาษณ์โค้งสุดท้ายก่อนเริ่ม พี เอ็น ซี สองพันยี่สิบสาม ของโค้ชจักรมาให้รับฟังกัน โดยโค้ชจักรให้สัมภาษณ์ว่า เออตอนนี้ทีมมีความพร้อมประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สถานที่ลงก็ลงที่เดิม ที่เหลือก็คือการปรับตัวตามหน้างานครับสุดท้ายนี้ทีมชาติไทยจะทำให้เต็มที่ครับ พี่น้องชาวไทยอย่างพวกเรารอชมผลงานกันได้เลย ไปต่อกันที่ข่าวที่สอง บอมก็อดฟรีเบิร์ดแห่ง Attacker Clan ฟันธงสี่ผู้เล่นนี้มาแน่ เตรียมจับตาดูให้ดีเลย หนึ่ง ธนดล ทีมชาติไทย สอง ไฮสกิ ทีมชาติเวียดนาม สาม ติกตัน ทีมชาติออสเตรเลีย และ สี่ โซล ทีมชาติเกาหลีใต้ แต่ยังไงก็อย่าลืมส่งแรงเชียร์ให้ทีมชาติไทยกันด้วยมาต่อกันที่ข่าวที่สาม กิจกรรม Pick'em Challenge หากสงสัยว่าวิธีการได้ตั๋วมาทำยังไง วันนี้เรามีคำตอบให้ วิธีที่หนึ่ง ซื้อไอเทม พี เอ็น ซี สองพันยี่สิบสาม Items ก็รับไปเลยดังนี้ ชุด พี เอ็น ซี สองพันยี่สิบสาม Mega Bundle รับ ห้า โหวตคูปอง พี เอ็น ซี สองพันยี่สิบสาม Striker Set รับ สอง โหวตคูปอง พี เอ็น ซี สองพันยี่สิบสาม Trailblazer Set รับ สอง โหวตคูปอง และ พี เอ็น ซี สองพันยี่สิบสาม Dance Lights Out รับ หนึ่ง โหวตคูปองวิธีที่สอง ง่ายแล้วง่ายอีกง่ายต่อ แค่ออนไลน์ครบก็รับ หนึ่ง โหวตคูปอง สุดท้ายนี้เพื่อใครยังไม่ทราบ นี่คือช่องทางรับชม พี เอ็น ซี สองพันยี่สิบสาม ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กันยายนนี้ อย่าลืมติดตามชมและส่งกำลังใจเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วย และพบกันใหม่กับข่าวหน้า สวัสดีครับ